สวัสดีครับ คราวนี้เดี๋ยวพี่จะสอนในส่วนของเรื่อง logarithm นะครับ logarithm แต่วันนี้ จะ พาทำในส่วน ที่เราเรียกกันว่าเป็นอะไรเนี่ยการ take log เฉยๆนะครับ logarithm หรือภาษาไทยเรียกว่าลอกกันแล้วทึมนั่นเอง นะ มาดูนะครับลักษณะของการ anti log anti log มี2อันโอ้ย anti log นี่อันที่1แล้วอันที่2ก็คือการ take log anti log ก็คือการปลดล็อก ปลดล็อก การ take log ก็คือเอาล็อกใส่นั่นแหละ นะ เช่น anti log บอกว่า log a ฐาน k มีค่าเท่ากับ x ดังนั้นการ anti log เราก็ตัวนี้มันเป็นเลขฐานอยู่แล้วใช่ไหมครับ มันเป็นฐาน เราย้ายมาฝั่งนี้มันก็จะยังคงเป็นฐานเหมือนเดิมเราก็จะได้ a เท่ากับ k ยกกำลัง x แน่อย่างนี้นะครับง่ายมาก แล้วถ้าสมมุติว่า เรา take log เช่นบอกว่า x ยกกำลัง y มีค่าเท่ากับ z เมื่อเรา take log นะครับตัวนี้เคยเป็นฐาน ก็จะมาเป็นฐานให้กับฝั่งนี้ เราก็จะได้ log z ฐาน x มีค่าเท่ากับ y อย่างนี้ นะครับคราวนี้เดี๋ยวพี่จะพาไปดูในส่วนของตัวอย่างแล้วก็การนำไปใช้ตามลำดับนะครับ ตัวอย่างข้อ1ครับข้อ1ตัวอย่างชุดนี้อยู่ในเอกสารอัจฉริยะ เอกสารประกอบการเรียนวิชาคณิตศาสตร์อัจฉริยะนะครับ ชุด U หน้า 53ในชุด U หน้า 53 นะครับข้อ1บอกว่า log D dog ฐาน 13 มีค่าเท่ากับ r ดังนั้นตัวนี้เลข 13 มันเป็นฐาน ก็ย้ายมันไปฝั่งอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ d มีค่าเท่ากับ 13 ยกกำลัง r เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียวเอง ข้อ 2 ข้อ 2 บอกว่า log 2 ฐาน 16 มีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน4ดังนั้น 2 ก็มีค่าเท่ากับ 16 ยกกำลัง1ส่วน4แน่ ข้อ 3 log 49 ฐาน 7 มีค่าเท่ากับ 2 ก็เราก็จะได้ 49 มีค่าเท่ากับ 7 ยกกำลัง 2 เห็นไหม 7 ยกกำลัง 2 ก็คือ 49 ดังนั้นทั้งสองฝั่งเท่ากันนะครับ ต่อไป 4 บอกว่า log b ฐาน m มีค่าเท่ากับลบ4ดังนั้นน้องๆก็ย้าย m นะฮะย้ายไปฝั่งนู้นเลยนะครับ ก็จะเป็น m ยกกำลังลบ4นี่ ก็แค่นี้เองนะครับ จากฐานก็ย้ายไปเป็นฐานเหมือนเดิม ต่อไปข้อที่ 5 ครับ ข้อ 5 บอกว่า log 29 ส่วน 17 ฐาน g มีค่าเท่ากับลบ h ดังนั้นก็ย้าย g ไปฝั่งนู้นก็จะกลายเป็น 29 ส่วน 17 มีค่าเท่ากับ g ยกกำลังลบ h อย่างนี้นะครับ ต่อไปข้อ 6 ก็คือ log 1ส่วน8ฐาน 2 มีค่าเท่ากับลบ3ดังนั้นก็ย้าย 2 จากฐาน ฝั่งนี้ก็ย้ายไปฝั่งนู้นนะครับ เราก็จะได้1ส่วน8มีค่าเท่ากับ 2 ยกกำลังลบ3อย่างนี้ นี่นะครับ ในส่วนของข้อตัวอย่างข้อ 1 ถึงข้อ 6 เรื่องของการอันนี้เราเรียกว่าเป็นการ anti log หรือการปลดล็อกนั่นเองนะครับน้องๆก็ลองทำดูในเอกสารประกอบ แล้วคราวนี้ พี่จะพาทำในส่วนของการ take log บ้างคราวนี้ เดี๋ยวทางนี้จะมาดูในส่วนของการ take log นะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของการ take log บ้างนะครับ การ take log เราเริ่มต้นที่ตัวอย่างข้อ 7 ข้อ 7 บอกว่า s ยกกำลัง y มีค่าเท่ากับ2ส่วน17วิธีการสังเกตตัวไหนเป็นฐานตัว s ใช่ไหมครับตัว s เป็นฐาน เราก็ย้ายฐานมาอีกฝั่งหนึ่งดังนั้น y ก็มีค่าเท่ากับ log 2ส่วน17ฐาน s นั่นไงเห็นไหมจากที่มันเคยเป็นฐานให้กับ ตัว y มันก็กลับมาเป็นฐานให้กับฝั่งนี้นะครับโดยที่เราใส่ล็อกเข้าไปเฉยๆไม่มีอะไรเลย ข้อ 8 ครับ8บอกว่าลบ11 s มีค่าเท่ากับยกกำลัง s สิมีค่าเท่ากับ k ดังนั้นลบ11มันเป็นฐานใช่ไหมครับดังนั้นก็เป็น log k ฐานลบ11มีค่าเท่ากับ s นี่เห็นไหมจากที่มันเคยเป็นฐาน อีกฝั่งหนึ่งมันก็มาเป็นฐานอีกฝั่งหนึ่งเฉยๆข้อ 9 5ยกกำลังลบ2มีค่าเท่ากับ1ส่วน25นะครับดังนั้นเรา take log ปั๊บไอ้ฝั่งเนี้ย1ส่วน25เนี่ยก็จะ เป็น1ส่วน25ตรงนี้ฐานคืออะไรฐานคือ5นะครับตรงนี้ก็เป็นลบ2อย่างนี้นั่นเองนะครับ ง่ายๆง่ายๆข้อ10ครับ แต่ข้อสอบโคตรยากหรือเปล่า <laughs> เวลาอาจารย์สอนง่ายง่ายแต่เวลาข้อสอบเนี่ยไม่รู้เอาอะไรมาสอบนะโคตรยากไม่เคยพูดนะว่าตัวเองโง่ อุ้ย5ยกกำลัง3เท่ากับ125ครับ take log ปั๊บ log ปึ๊บ125ฐานอะไรครับนี่ไงฐานก็ฐานเหมือนเดิมฐานอีกตัวเดิมนี่แหละ ฐาน5ป้าฝั่งอีกฝั่งนึงก็คือเลข3นี่ ข้อ11ครับ11อ๋อ q ยกกำลัง2มีค่าเท่ากับ z ฝั่งไหนไม่มีเลขชี้กำลังก็ฝั่งนั้นแหละอ่ะ log z ฐาน q เท่ากับ2นี่ ข้อ12 32ยกกำลัง1ส่วน5มีค่าเท่ากับ2ก็จะได้ปั๊บย้ายมา log 2ฐาน32มีค่าเท่ากับ1ส่วน5อย่างนี้แน่นะครับเห็นไหมไม่มีอะไรยากเลยนะคราวนี้มาดูตัวอย่างในหน้าถัดไปนะครับตัวอย่างในหน้าถัดไป มาดูตัวอย่างอันนี้อยู่ในหน้า 54 เมื่อกี้หน้า 53 นะครับ คราวนี้หน้า 54 เขาบอกว่าจงหาค่าล็อก จงหาค่าล็อกนะครับ โจทย์ข้อ 1 บอกว่า ล็อก 1 ส่วน 169 ฐาน 13 นี่ก็จะเป็นเท่าไหร่เอ่ย คุณสมบัติของล็อก นะครับ ก็จะได้ ล็อก 13 ยกกำลังลบ2ฐานปุ๊บ 13 อย่างนี้แน่นะครับ เอาถ้าทำไมมันได้ลบ2ตรงนี้ ก็คือว่าเนื่องจากว่า เราต้องกลับมาดูในส่วนของ เลขยกกำลังนะครับ ก็คือ 1 ส่วน 169 เนี่ย เราก็จะเป็น 1 ส่วน 13 ยกกำลัง 2 นะครับ เห็นไหมว่า มันอยู่ข้างล่าง มันเป็นเลขเศษส่วนเนี่ย เลขชี้กำลังติดบวก พอเราย้ายมันขึ้นไปฝั่งข้างบน เลขชี้กำลัง มันก็จะติดลบทันทีนะครับ ก็จะเป็น 13 ยกกำลังลบ2นั่นเอง เมื่อเราได้ 13 ยกกำลังลบ2นี่ เราก็เอามาใส่ตรงนี้ เห็นไหม คราวนี้คุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งของล็อกนะครับ เลขยกกำลังที่อยู่ตรงนี้ เราย้ายมันมาไว้หน้าล็อก ก็จะได้ลบ2ล็อก 13 ฐาน 13 คุณสมบัติของล็อกนะครับ ล็อก อะไรฐานอันนั้นฐานเดียวกันจะมีค่าเท่ากับ 1 ดังนั้นกลุ่มนี้จึงมีค่าเป็น 1 นะครับ ก็เราจะได้ลบ2คูณกับ 1 ก็ตอบเท่ากับลบ2แน่ อย่างนี้ ง่ายๆเลยนะครับ นั่นคือตัวอย่างข้อ 1 เดี๋ยวพี่จะทำให้ดู ต่อไปตัวอย่างที่ 2 ครับ ยังอยู่ที่หน้า 54 เหมือนเดิม ตัวอย่างที่ 2 บอกว่า ล็อก 7 ฐาน 3 4 3 ได้เท่าไหร่เอ่ย ก็ลองแทนค่าสิ เฮ้ย ติดปัญหาที่ 3 4 3 ทำไงดี แยกตัวประกอบครับ 3 4 3 ปั๊บปั๊บ 7 5 35 ไม่ได้ 7 4 28 ลบกันเหลือ 4 กลายเป็น 4 3 เฮ้ย ใช่ป่ะ 3 4 3 มานะครับ 7 ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดได้ 9เราก็แยกอีกทีนึง 7 7 แสดงว่ามันก็คือ 7 ยกกำลัง 3 นั่นเองนะครับ เราก็จะได้ล็อก 7 ฐาน 7 ยกกำลัง 3 แต่ข้อนี้ต่างกับข้อเมื่อกี้ เมื่อเลขชี้กำลังมันติดลบนะครับไม่ใช่ เลขชี้กำลังมันอยู่ข้างล่าง มันเป็นส่วนของเลขฐาน เลขชี้กำลังเป็นในส่วนของเลขฐาน เราก็จะย้ายมันมา แต่คราวนี้มันจะไปอยู่ในรูปของเศษส่วนเป็น1ส่วน3นะครับ ล็อก 7 ฐาน 7 ทำไม เอ้า เฮ้ย เมื่อกี้นี้มันอยู่ข้างบน มันก็ยกลงมา มันจะอยู่ตรงเนี้ยข้างบน แต่ข้างล่างมันย้ายมาก็อยู่ข้างล่างเหมือนเดิมนะครับ ตอบเท่ากับอันนี้เป็น 1 ตอบเท่ากับ1ส่วน3คูณกับ 1 ก็มีค่าเท่ากับ1ส่วน3นะครับ ตัวอย่างข้อ 3 ข้อ 3 บอกว่าล็อก 81 ฐาน 3 ล็อก 81 ฐาน 3 ก็จะได้เท่ากับล็อก 81ถ้าใครยังไม่มั่นใจไปทีละสเต็ป 9 กำลัง 2 ฐาน 3 แน่ แต่ว่าคราวนี้ 9 มันยังแยกได้อีกใช่ไหมก็เป็นล็อก 3 กำลัง 2 ทั้งหมดยกกำลัง 2 ฐาน 3 ปึ๊บก็จะกลายเป็นล็อก 3 ยกกำลัง 4 ฐาน 3 ดังนั้นเสร็จสับปุ๊บปั๊บวิธีตอบวิธีดูง่ายๆ ตัวเลขตัวนี้คือคำตอบครับ ดังนั้นตอบ 4 โดยที่เราไม่ต้องมาโยกย้ายเยอะแยะอะไรมันมากมายนะครับ เราไปดูข้อ 4 ครับ ข้อ 4 บอกว่า log 1ส่วน32 ฐาน 2 ก็คือ log 32 ก็คือ 2 ยกกำลังอะไร 2 2 4 4 2 8 8 2 16 2 กำลัง 5 มันก็จะเป็นลบ 5 ทันที ฐาน 2 นะครับ อ้าว เฮ้ย ทำไมเป็น 2 กำลัง 5 ล่ะ มันก็คือ1ส่วน32 ก็มีค่าเท่ากับ1ส่วน2 ยกกำลัง 5 ไง 2 กำลัง 5 ตัวนี้ย้ายขึ้นไปข้างบนก็เลยกลายเป็น 2 กำลังลบ 5 นะครับ ก็เลยได้ตัวนี้ออกมา ข้อนี้ก็เลยตอบเท่ากับลบ 5 ในส่วนของคำตอบมันนะครับ คราวนี้ไปดูตัวอย่างข้อ 5 ตัวอย่างข้อ 5 บอกว่า ล็อก225ฐาน15นะครับแล้วก็คราวนี้อีกอย่างหนึ่ง วิธีการที่เราจะดูว่าเอ้ยเราจะใช้เลขอะไร สังเกตดูว่านี้คือฐาน15ใช่ไหมครับดังนั้น ไอ้ตัวเนี้ยมันได้15แน่นอนแต่15ยกกำลังอะไรนั่นน่ะอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ยกกำลัง2หรือเปล่า น้องลองคิดดูดิ2 2 5นะ อย่าคิดเยอะไม่ต้องคิดเยอะอะไรมากมายมันคือ15ยกกำลัง2ครับข้อนี้ก็เลยตอบ2ข้อ6ล็อก1ส่วน125ฐาน5ก็จะมีค่าเท่ากับ ล็อกฐาน5 125ก็คือ5ยกกำลัง อะไรเอ่ย5ยกกำลัง2หรือ3 5กำลัง3นะครับเพราะว่า5กำลัง3ได้125ข้อนี้ตอบ3ข้อ7ครับ ข้อ7บอกว่า ล็อก1ส่วน81ฐาน3เราก็จะได้เท่ากับ ล็อก81คืออะไรนะ3ยกกำลังเท่าไหร่81เท่ากับ9คูณ9ใช่ป่ะ9คูณ9ก็คือ3คูณ3 3คูณ3ดังนั้นมันก็คือ3ยกกำลัง4ข้อนี้ตอบ4ครับ ข้อ8ประหยัดพื้นที่ไง ไม่เขียนใหม่ นะ ล็อก32ฐาน2ก็จะได้เท่ากับ ล็อก2ยกกำลัง5ฐาน2ตอบเท่ากับ5นี่ตัวนี้นะครับคือคำตอบเพราะว่าไอ้ตัวนี้ล็อก2ฐาน2เนี่ยมีค่าเท่ากับ1มันก็เลยเอา5คูณ1เป็น5แค่นั้นเองไม่มีอะไรง่ายๆอย่าคิดเยอะนะครับแต่คิดให้เร็ว คิดให้เร็ว คูณเลขให้คล่องให้คล่องให้คล่อง ข้อ9ฮะ ข้อ9 9บอกว่า ล็อก9ฐาน3บางคนคิดครับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอ๋อ3ตรงนี้คือ3กำลัง2คนนี้ตอบ2ถูกต้องมันคืออะไรเอ่ยมันก็คือล็อก3ยกกำลัง2ฐาน3นั่นเองนะครับคำตอบก็เลยเป็น2ข้อ10ล็อก Log 4ฐาน 64 ก็จะเป็น log อะไรเอ่ย 4 64 64 64 ถ้าไม่มั่นใจอ้าวแยกมาก่อน 64 ตืด4 1 เป็น 4 2 4 6 24แน่ก็จะได้เท่ากับ log 4ยกกำลัง 3 คราวนี้ได้ log 4ยกกำลัง 3 แล้วไงต่อ ก็ย้าย 3 มาฝั่งนี้ก็เป็น1ส่วน3 4 เอ้ย log 4ฐาน 4 ก็ตอบเท่ากับ1ส่วน3นะครับ ข้อ 11 log 3ฐาน 81 ก็จะได้เท่ากับ log 3 81 คือ อะไรยกกำลังอะไร 3 ยกกำลัง 4 นะครับ ก็จะเป็น1ส่วน4 log 3ฐาน 3 ตัวนี้จะตัดกันปุ๊บได้1ตอบเท่ากับ1ส่วน4ข้อ สุดท้ายตัวอย่างข้อ 12 แล้วเราก็จะ ไปขึ้นใน part ของการนำไปใช้นะครับ เราจะไปลองดูว่าการนำไปใช้จะเป็นยังไง log ฐาน log 3ฐาน 2 4 3 ก็จะเป็น log 3ฐานอะไรไม่มั่นใจมาแยกก่อน 243 หารด้วย 3 3 8 3 1 ตัวนี้ก็เป็น 9 9 ตัวนี้ 3 3 3 3 มี 3 1 2 3 4 5 มี 3 5 ตัวก็จะได้ก็แปลว่า 3 ยกกำลัง 5 เราก็จะเป็น log 3ฐาน 3 ตัวนี้ก็เป็น1ส่วน5ก็ตอบเท่ากับ1ส่วน5นี่อย่างนี้นะครับ นั่นก็เป็นในส่วนของตัวอย่าง 12 ข้อ นะครับ น้องๆน่าจะได้ลองทำเองบ้างนะ เดี๋ยวคลิปต่อไป ก็จะมีการเฉลย ลักษณะของการนำไปใช้นะครับสำหรับคลิปนี้น้องลองฝึกทำดูนะครับ ขอบคุณครับ